สวัสดีครับ แฟนๆเพจ Manchester City Thailand และช่อง YouTube เรือใบอัปเดตฮะ ในคลิปนี้ผมพาทุกคนไปดูเกมระหว่าง Manchester City เปิดเอติฮัดสเตเดียมพบกับเอเวอร์ตันครับ ไปดู 11 รายชื่อตัวจริงกันก่อนเลยครับ วันนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาจัดมาในระบบ 4-3-3 ครับ ประตูเป็นเอเดซอนครับกองหลังมีวอลเกอร์ สโตน ลาป็อกครับจอกาเซโลตรงกลางมีโกโดการโรดี้บานาโดครับแนวรุกมีโฟเดนสเตอร์ลิงแล้วก็ทางด้านเจ้าหนุ่มโคพาเมอร์ครับ ไปดูทางฝั่งเอเวอร์ตันกันบ้างครับ ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับกองหลังมีเซมุสโคแมนไมเคิลคีนลูคัสดีนเนี่ยเป็นกอดฟี่ครับ ตรงกลางมีฟาเบนเดลครับ อาลันนะฮะทาวเซน มีทางด้านแอนโทนีกรอดอนนะเดบาลาเกและหน้าเป้าอย่างริชาร์ดิซอนนะ ไปกันที่เอติฮัดสเตเดียมครับชมเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอเวอร์ตันนะฮะเปิดเกมขึ้นมาซิตี้ได้ทักทายก่อนเลยครับแบโดยิงไปติดบล็อกครับซ้ำอีกทีหนึ่งกุลกันก็มงเช็ดขานะ จังหวะต่อมาโคพาเมอร์ยิงไกลลูกนี้พิกฟอร์ดเซฟได้จังหวะต่อมาสเตอร์ลิงไปเก็บมาครับสเตอร์ลิงพยายามโยกแล้วสุดท้ายหาช่องยิงเองก็ยังไม่ผ่านมือพิกฟอร์ด ต่อมาก็มีจังหวะเจ้ากรรมครับ VAR เจ้าปัญหาครับลูกนี้สเตอร์ลิงล้มไปแล้วครับกรรมการเป่าจุดโทษครับ แต่เหมือน VAR ส่งสัญญาณมาบอกให้เช็คดูอีกทีครับสุดท้ายผู้ตัดสินกลับคำครับยกเลิกจุดโทษอันนี้ครับ แต่ซิตี้ไม่ยอมแพ้ครับสุดท้ายท้ายครึ่งแรกครับเอาจนได้ครับจากาเซโลใส่ก้อยมาให้สเตอร์ลิงยิงเข้าไป 1-0 ครับ ลูกนี้สวยจริงๆครับ
Everton shift out pretty well outside of the box.
จังหวะ จากาเซโลครับดีดใส่ก้อยมาลาฮิมส เตอร์ลิงตั้งขารอแปครับ
Raheem Sterling, a lot of fast movement.
โอ้แล้วสวน ตัวจอร์แดนพิกฟอร์ด
And he just has to try and guide.
เข้าไป
Gundogan.
มาดูในครึ่งหลังบ้างครับโฟเดนตบเข้าไปข้าง
Now Foden.
ในโดนสกัดออกมาครับ
Palmer waits in the middle.
อารันสกัดไม่ดีแถว2โรดี้วิ่งมาตะบันเลยลูกนี้โอ้โห
Rodri.
2-0 นะซิตี้ขึ้นนำ
An absolute rocket from Rodri.
โอ้ยิงแรงนึกว่าจรวด missile ครับ จังหวะโรดี้
And had the net not got in the way, that would still be travelling.
ครับยิงมาลูกนี้ติดไซโป้งครับพิกฟอร์ดปัดได้ปลายมือ แต่มันก็ไม่เพียงพอสำหรับการเสีย
2-0.
ประตูนี้ครับ
Well, I think he's been the best player on the pitch so far, Rodri. Just needs to stay.
เตะต่อมาครับซิตี้ไม่รอช้าครับพาเมอร์แทงตามช่องไปวอลเกอร์ตบเข้ากลางสเตอร์ลิงลูกนี้ยังไงแล้วจูจับบอลไม่ดีพิกฟอร์ดดักได้ครับ แล้วยังไงครับกุลกันพาไปเอง พาเมอร์ยิงเองบอลฉลับแล้วแบร์นาโดจิ้มเข้าไป 3-0 พูนสวัสดิ์ครับซิตี้เก็บชัยในนัดนี้ไปได้ เกมจบไปแล้วนะครับ ชัยชนะก็ตกเป็นทางฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ไปดู Man of the Match ของเกมนี้หน่อยครับ เป็นทางด้านโรดี้ครับ สถิติตลอด 90 นาทีครับทำได้ 1 ประตูครับสัมผัสบอล 123 ครั้งนะครับ ผ่านบอลแม่นยำ 108 ครั้ง คิดเป็น 73.9% วางบอลแม่นยาว 7 ครั้งนะครับ ชนะในการดวลลูกบนพื้น 4 ครั้งครับ ชนะในการดวลลูกอากาศ 3 ครั้ง เข้าปะทะ 3 ครั้งครับ key pass 1 ครั้ง เคลียร์บอล 1 ครั้งครับ เป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้สม่ำเสมอตลอดฤดูกาลครับ และผลงานในนัดนี้ต้องบอกเลยว่า World Class นะฮะ ติดตามข้อมูลรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ Manchester City Thailand ครับ แล้วไปดูสถิติหลังเกมเล็กน้อยครับแมนซิตี้ครองบอล 77.2% นะฮะ ส่วนเอเวอร์ตัน 22.8 ซิตี้ยิงด้วยกันทั้งหมด 17 ครั้งครับ เอเวอร์ตันยิง 4 นะฮะ ซิตี้เข้ากรอบ 7 ส่วนเอเวอร์ตันเข้ากรอบ 1 ครั้งเท่านั้น ก็จบไปแล้วครับเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 12 นะครับ เป็นชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มีเหนือเอเวอร์ตันครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ดูใน YouTube ฝากกด Subscribe ช่องเรือใบอัปเดตด้วยนะครับ ใน Facebook ฝากติดตามช่อง Manchester City Thailand กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ ชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID